มาเด้อจ้า มาเอากบไปป่นไปอ่อม โอ้ย พี่น้องเอ้ย กบบ่แม่นกบธรรมชาติดอก กบเลี้ยง แต่ว่าก็เลี้ยงเอาเองนี่ล่ะจ้า เลี้ยงเอาเอง เลี้ยงเอาเองอยู่ที่บ้าน ที่บ่อ บ่ออยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้เฮาก็คือไปเอามาจากบ่อ เนี่ย เอามาขึ้นมาเบิ่งก่อน เอาขึ้นมาเบิ่งก่อน เนี่ย โตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนกบพี่น้อง อาหารโปรดเลยจ้า นี่เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะคะทุกคน นี่ล่ะ
Wow.
ตอนนี้กำลังคิดว่าสิเฮ็ดหยังกินดีน้อ สิเฮ็ดหยังกินดีน้อ แต่ว่าก็บ่อึดแนวเฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องเมนู แซ่บเบิดซุอย่างหั้นล่ะ ถ้าแม่นกบ ป่นกินกับผักก็แซ่บ อ่อมใส่บักเขือ นึ่งกินจิ้มกับแจ่วบักพริกดิบก็แซ่บเบิดซุอันซุอย่าง พู้นน่ะ มาเบิ่งคักๆ เบิ่งคักๆ อ่อนซ้อนเด้ ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคนที่ไม่กินกบ นี่ล่ะ สำหรับคนมักพี่น้องเอ้ย นี่ เกลี้ยงบ่อเลยล่ะ เอาขึ้นมา นี่คือบ่อ บ่อกบที่บ้านเราเองจ้า เลี้ยงแบบนี้ล่ะเนี่ย เนี่ยล่ะบ่อกบธรรมชาติจากบ้านเราเอง พามาดูบ่อ แต่ว่ามันก็จะมีแบบว่าตัวเล็กๆ นะคะทุกคน ที่มันปนมาเรายังไม่อยากกินนะคะ เราก็จะเอาลงไปปล่อยไว้ที่เดิมให้มันโตก่อนนะคะทุกคน ให้มันโตก่อน เอากลับขึ้นมาปล่อยไว้ก่อน เพราะว่าที่แรกเอาไปเบิดก่อน แล้วบ่ทันได้รู้ บ่ทันได้คัดแยก ตอนนี้ก็เอามาปล่อยไว้ที่เดิม ก็จะเลี้ยงเหมือนเดิมให้มันโตก่อนค่อยจะกินค่ะทุกคน